มาถึงช่วงของข่าวดี ข่าวดีจากบทพระวรสารตามคำบอกเล่าของท่านนักบุญมัทธิวบทที่เก้า ข้อที่เก้า ถึงข้อที่สิบสามความว่า เวลานั้นขณะที่พระเยซูเจ้าทรงดำเนินไปจากที่นั่น เห็นชายคนหนึ่งชื่อมัทธิว กำลังนั่งอยู่ที่ด่านภาษี จึงตรัสสั่งเขาว่า จงตามเรามาเถิด เขาก็ลุกขึ้นตามพระองค์ไป ขณะที่พระเยซูเจ้าทรงร่วมโต๊ะเสวยพระกยาหารที่บ้านของมัทธิวคนเก็บภาษีและคนบาปหลายคนมาร่วมโต๊ะกับพระองค์และบรรดาศิษย์ เมื่อเห็นดังนี้ชาวฟาริสีจึงถามศิษย์ของพระองค์ว่า ทำไมอาจารย์ของท่านจึงกินอาหารร่วมกับคนเก็บภาษีและคนบาปเล่า พระเยซูเจ้าทรงได้ยินดังนั้นจึงตรัสตอบว่า คนสบายดีย่อมไม่ต้องการหมอแต่คนเจ็บไข้ต้องการ จงไปเรียนรู้ความหมายของพระวาจาที่ว่า เราพอใจความเมตตากรุณามิใช่พอใจเครื่องบูชา เพราะเราไม่ได้มาเพื่อเรียกคนชอบธรรม แต่มาเพื่อเรียกคนบาป เราไม่ได้มาเพื่อเรียกคนชอบธรรม แต่มาเพื่อเรียกคนบาป คุณผู้ฟังครับวันนี้บทพระวรสาร ได้ตรัสถึง มัทธิว มัทธิวเป็นคนยิว เป็นคนยิวซึ่งเป็นพวกโรมันแต่งตั้งให้เป็นคนเก็บภาษีประจำเขตนี้ เขาเก็บภาษีจาก ราษฎรและจากพ่อค้าที่ผ่านมาในเมืองนี้ คนเก็บภาษีย่อมได้ค่าธรรมเนียมจากภาษีที่เก็บอยู่แล้ว แต่ส่วนใหญ่ ก็จะเก็บภาษีเกินพิกัด ไม่ใช่เกินพิกัดธรรมดาแต่เป็นการเก็บภาษีเกินพิกัดที่สูงลิ่ว และเอาผลกำไร เข้ากระเป๋าตนเอง เพราะฉะนั้น ผู้คนในยุคนี้ในเมืองนี้จึงเกลียดคนเก็บภาษีอย่างเข้ากระดูกดำเกลียดคนเก็บภาษี เป็นอันมาก เพราะพวกนี้ได้ชื่อว่าขี้โกง และสนับสนุนพวกโรมัน เพราะฉะนั้นวันนี้เมื่อพระเยซูเจ้าทรงเรียกมัทธิวให้เป็นอัครสาวกเป็นศิษย์ของพระองค์ มัทธิวนั้นวันนี้ไม่รีรอครับเขาขมีขมันลุกขึ้นติดตามพระองค์ไป ทิ้งอาชีพ อันทำเงินเป็นกอบเป็นกำ ทิ้งอาชีพอันทำเงินมากมายในยุคนั้นแล้วติดตามพระเยซู เมื่อพระเยซูเจ้าทรงเรียกเรา ให้เชื่อฟังหรือติดตามพระองค์ บทพระวรสารวันนี้ จึงเป็นข้อคำถามว่าเราเต็มใจที่จะสละทุกสิ่ง แล้วติดตามพระองค์ไปเหมือนมัทธิวหรือไม่ คุณผู้ฟังครับในการตัดสินใจที่จะติดตาม พระคริสต์เจ้า บางครั้งต้องเผชิญกับทางเลือก ทางเลือกที่ยุ่งยากหรือเจ็บปวด เช่นเดียวกับมัทธิววันนี้ แต่เราต้องตัดสินใจครับ ตัดสินใจยอมสละสิ่งต่างๆซึ่งเป็นอุปสรรคกีดขวาง ไม่ให้เรา ติดตามพระองค์ การที่พระเยซูเจ้าวันนี้เสด็จเยี่ยมมัทธิวที่บ้าน มีผลเสียต่อชื่อเสียงของพระองค์ เพราะมัทธิวนั้นเป็นผู้ที่ได้ชื่อว่าโกงประชาชน แต่พระเยซูเจ้าวันนี้ พระองค์มาพบเขาเพื่อเปลี่ยนแปลงเขา คนสบายดีไม่ต้องการหมอ แต่คนเจ็บไข้ต้องการ แต่คนเจ็บไข้ต้องการ เพราะฉะนั้นวันนี้พระองค์ทรงเน้นย้ำ คำตรัสของพระองค์ให้หนักแน่นขึ้นไปอีก จงไปเรียนรู้ความหมายของพระวาจาที่ว่าเราพอใจความเมตตากรุณา มิใช่พอใจเครื่องบูชา คนในปัจจุบัน หลายคนพอใจเครื่องบูชา หลายคนพอใจเครื่องบรรณาการ หลายคนพอใจกับทรัพย์สินที่เขาหยิบยื่นให้ มากกว่าความเมตตากรุณา จริงเช่นนั้นหรือเปล่า แต่คุณผู้ฟังครับวันนี้เราต้องไม่กลัวไม่กลัวที่จะประกาศแก่ผู้ที่ทำบาป เพราะพระวาจาของพระองค์สามารถเปลี่ยนแปลงทุกคนได้ พระวาจาของพระองค์สามารถที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตของทุกคนได้ ขอบพระคุณคุณผู้ฟังครับวันนี้จากลาคุณผู้ฟังแล้วขอความสุขจงเป็นของทุกท่านขอพระอวยพรและสถิตกับท่านทุกวันทุกเวลาทุกวินาทีและทุกลมหายใจ ประสงค์ เนืองทองลาไปก่อนจนกว่าจะพบกันใหม่ รักในองค์พระคริสต์เจ้าขอบพระคุณและสวัสดีครับ